สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ wealth.เงินหา.com กับเพอนะคะ ก็เดี๋ยวในวันนี้นะคะ เพอจะมาแชร์นะคะ ในสิ่งที่เพอได้เรียนรู้นะคะ เมื่อ 6 ปีที่แล้วของเพอนะคะ ให้คุณได้ฟังกันนะคะ ซึ่งเพอคิดว่าสิ่งที่เพอจะแชร์ในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์มากๆนะคะสำหรับคนที่กำลังต้องการจะเริ่มต้นสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีที่แล้วของเพอนะคะ ก็จะกลายเป็นตอนที่อายุ 19 ปีนะคะ 19 ตอน 19 เนี่ย คือด้วยความที่ตอนนั้นยังวัยใสยังอ้อๆหมาดๆนะคะ เพิ่งจะเข้ามหาวิทยาลัยนะ ตอนนั้นเนี่ยคือเพอก็มีความคิดว่าเฮ้ยอยากจะเริ่มต้นสร้างรายได้ อยากจะเริ่มต้นหาประสบการณ์แล้วนะ เพอก็เลยไปหามานะคะว่าจะทำธุรกิจอะไรดี จะทำงานอะไรดีนะคะ อาจจะเป็นงานพาร์ทไทม์หรือธุรกิจอะไรทำนองนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลยมาจบที่ธุรกิจแรกของเพอนะ คือธุรกิจที่ชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายนะคะ ซึ่งณวันนั้นนะคะ ธุรกิจเครือข่ายที่เพอจริงๆ แล้วแทบไม่ได้เลือกเลยนะคะ เป็นธุรกิจที่ต้องมีการรักษายอด มีการกุมยอดที่สูงมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีในเรื่องของการขายของนะคะ ซึ่งคุณดูนะอย่างเพอนะ ตอนนี้อาจจะดูแบบโอ้โหพูดแบบน้ำไหลไฟดับถูกไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่านับไปเมื่อ10ย้อนกลับไปเมื่อ 19 ปีที่แล้วนะ เพอจะออกเป็นคนแบบขี้อายนิดนึงเงียบๆหงิมๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดถามว่าจะให้โทรศัพท์ไปขายของใครเนี่ยโอ้โห ยังไม่รู้เลยว่าชาติหน้าตอนบ่ายๆเนี่ยจะได้ทำหรือเปล่านะคะ ซึ่งแต่ณตอนนั้นเนี่ยคือตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็ยังไงก็ต้องทำแล้วอะคือต้องขายของต้องโทรศัพท์ไปขายของลูกค้านะคะ ซึ่งณตอนนั้นวันแรกนะคะที่เพอเหยียบเข้าไปที่ออฟฟิศปุ๊บนะคะเขาจะมีการสอนงานวันแรกเขาจะสอนการขายของก่อนเลยนะคะ โทรศัพท์ขายของลูกค้ายังไง พี่เขาจะให้สคริปต์มาทั้งหมด 4 แผ่นนะคะซึ่งเราก็ต้องอ่านสคริปต์นะคะ ลองซ้อมอ่านสคริปต์ซึ่งก้าวแรกที่เพอเหยียบได้เหยียบย่ำเท้าเข้าไปในออฟฟิศนะคะโอ้โห เป็นตกใจมากคือ คุณเคยเห็นเปิดแบบแล้วตกใจไหมคือเหมือนกับ คนที่อยู่ในออฟฟิศทุกคนน่ะคือขายเก่งโทรโหคือโทรคุยกับลูกค้าแบบน้ำไหลไฟดับอ่ะคือเพอตกใจว่าโอ๊ยตายละแล้วเนี่ยมันจะเป็นใช่ที่ของเราหรือเปล่าเราจะเข้าไปทำได้หรือเปล่าเนี่ย นะตอนนั้นคือใจแบบใจแป้วมากคือสงสัยแบบทำไม่ได้แล้วแน่เลย คือทำไมที่นี่มีแต่เทพๆทั้งนั้นเลย มันคงไม่เหมาะกับเราแน่เลยนะแต่ณตอนนั้นเนี่ยคือพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยยังไงมาถึงนี่แล้วยังไงก็ต้องทำนะซึ่งณวันนั้นเนี่ยนะคะ upline ของเพอนะคะก็โทรศัพท์ให้เพอดูนะโทรให้เพอดูนะคะประมาณเคส2เคส upline ของเพอนี่โหยิ่งเทพใหญ่เลยค่ะคนอื่นเขานั่งโทรกันธรรมดาก็ขั้นเทพแล้วเนาะ upline เพอนี่โหนั่งโทรปุ๊บนั่งจกเฉาก๊วยไปด้วยนะคะรู้ว่าจังหวะเวลาไหนลูกค้าจะพูดก็จกเฉาก๊วยนะคะแล้วก็นั่งโทรคุยกับลูกค้าแล้วปิดการขายได้ด้วยเทพขนาดนั้นนะเพอก็โอ้โหจะทำได้ไหมเนี่ยนะคะตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยขอกลับไปอ่านสคริปต์สัก1สัปดาห์2สัปดาห์ก่อนแล้วค่อยมาว่ากันแล้วกันนะแต่ณตอนนั้นเนี่ยคือเขา upline ของเพอรู้เลยว่าถ้าเกิดว่าปล่อยเพอกลับไปวันนั้นเนี่ยไม่โทรศัพท์เนี่ยสงสัย ไม่ได้ทำแน่นะคะณวันนั้นเขาเลยบังคับเพอโทรทันที ซึ่งนะคะณตอนนั้นนะคะคือเพอโทรสายแรกนะสายแรกของเพอนะคือพอโทรไปปุ๊บเนี่ยมือไม้สั่นเสียงสั่นทุกอย่างสั่นหมดนะคะแล้วคือแบบ คือมันท้องมันแบบวูบมากคือเป็นสายแรกของเรานะคือด้วยความที่ไม่เคยโทรด้วยนะคะแล้วมันจะมีคำถามช่วงหนึ่งนะคะในสคริปต์นะที่เขาจะให้ถามลูกค้าว่าแล้วคุณทานอาหารครบ5หมู่ไหมคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยลูกค้าจะต้องตอบว่าไม่ครบค่ะไม่ครบครับอันนั้นคือตามสคริปต์แต่ลูกค้าคนนี้ดันตอบว่าครบครับเสร็จปุ๊บด้วยความที่เรายังไม่มีประสบการณ์ไงไม่รู้จะไปยังไงต่อสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าไม่รู้ตอบว่าไง upline ก็นั่งอยู่ตรงหน้าก็มองหน้า upline มองไปมองมาเงี้ยไม่รู้จะตอบว่าไงดีสุดท้ายเลยกดตัดสายทิ้งนะนั่นคือสายแรกของเพอนะคะสิ่งที่เพอได้เรียนรู้นะคะจากเรื่องนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยคือเพอก็เริ่มโทรสายที่2สายที่3สายที่4สายที่5สายที่6คือสายแรกมันกลัวนะแต่พอ2 3 4 5 6เนี่ยเราเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นเริ่ม relax มากขึ้นนะหลังจากโทรไปโทรไปโทรไปเรื่อยๆโทรไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยนะสิ่งที่เพอเนี่ยได้เรียนรู้อย่างหนึ่งเลยคือ มันความ perfect เนี่ยมันไม่มีอยู่จริงนะคะมันไม่มีความ perfect หรือไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่วันแรกเลยนะมันไม่ใช่อยู่ดีโอ้โหคือคนที่เพอเห็นทางออฟฟิศตรงนั้นเนี่ย ตอนแรกเพอคิดว่าโอ้โหเขาคงจะเก่งมาตั้งแต่เกิดมีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิดแต่จริงแล้วมันไม่ใช่ นะคะจริงๆแล้วเนี่ยคือคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็มีวันแรกแบบเพอเหมือนกันเขามีวันเสียงสั่นแบบเพอเหมือนกันเขาก็มีวันที่วันแรกที่มาปุ๊บกดตัดสายลูกค้าทิ้งเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะเพอเชื่อว่าไม่ว่าคุณเนี่ยกำลังจะเริ่มทำอะไรก็ตามแต่นะคะอย่าให้ความที่วันนี้เนี่ยคุณคิดว่าตัวเองยังไม่เก่งในเรื่องนั้นเนี่ยมาขัดขวางความสำเร็จของคุณนะถ้าเกิดวันนี้คุณมีความฝันคุณมีความคิดอยากทำอะไรทำเลยนะคะถึงแม้วันนี้จะยังไม่เก่งนะเหมือนกับเพอในวันนั้นนะเพอในวันนั้นคือแบบคือพูดตรงเลยสายแรกโทรปุ๊บเนี่ยคือเป็นคนที่โทรศัพท์ได้แบบห่วยขั้นเทพนะห่วยมากห่วยขั้นเทพเลยอะเสร็จปุ๊บสายต่อมาก็จะเป็นสายที่ ดีขึ้นนะก็จะดีขึ้นถูกไหมก็กลายเป็นขั้นพอใช้นะเป็นห่วยธรรมดาก่อนพอโทรสายต่อมาปุ๊บกลายเป็นขั้นพอใช้นะพอใช้ปุ๊บเนี่ยฝึกมากขึ้นอีกโทรมากขึ้นอีกกลายเป็นดีนะแล้วดีขึ้นดีมากดีที่สุดกลายเป็นขั้นเทพขั้นเทพสุดๆขั้นเทพกว่ากลายเป็นแบบโอ้โหอภิมหาเทพนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ไม่มีความ perfect มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะไม่มีใคร perfect มาตั้งแต่แรกดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ อยากทำอะไรเริ่มต้นทำเลยทำทั้งที่เรายังห่วยๆนี่แหละนะคะเราเริ่มต้นฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะกลายเป็นคนที่เก่งในเรื่องนั้นๆอยากเก่งเรื่องอะไรฝึกเยอะๆนะคะอย่างตอนเด็กเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่กับการฝึกฝนอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นทำเลขเนี่ยนะบวกลบเลขเนี่ยมีใครบ้างที่โอ้โหเรียนมาปุ๊บโห genius มากแบบอัจฉริยะมากพอเรียนจบปุ๊บทำเลข100ข้อถูกทุกข้อไม่มีจริงไหมคะแน่นอนมันต้องมีผิดมันต้องมีถูกมันต้องแบบมีการฝึกฝนทำไปเรื่อยปุ๊บเนี่ยเราจะเก่งมากขึ้นเก่งมากขึ้นเก่งมากขึ้น เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่กับการฝึกฝนมากันตั้งแต่แรกแล้ว นะคะแต่ด้วยความที่วันนี้นะคะในเรื่องของโลกธุรกิจเนี่ย นะคะมันไม่มีโอกาสให้เราพลาดมากเหมือนกับตอนที่เราเรียนหนังสือจริงไหมตอนบวกเลขเนี่ยมากสุดบวกลบผิดเนี่ยโดนครูตีป้าบนะคะหรือบางทีถ้าเกิดว่าหนักมากๆก็หนักสุดๆเนี่ยคือแค่สอบตกถูกไหมคะหนักมากคือแค่สอบตกแต่ว่าในโลกของธุรกิจเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องใช้เงินทุนเราต้องใช้แรงกายต้องใช้หลายอย่างดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราผิดพลาดมันหลายๆครั้งเนี่ยบางทีเราอาจจะสิ้นชีพไปก่อนที่จะสำเร็จถูกไหมคะดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเพอจะมาแนะนำนะคะวิธีที่จะทำให้คุณเนี่ย สำเร็จในธุรกิจได้ง่ายขึ้นไม่ว่าวันนั้นเนี่ยจะไม่ว่าวันนี้เนี่ยคุณกำลังจะทำธุรกิจอะไรอยู่ ยกตัวอย่างนะคะในโลกธุรกิจเนี่ยก็เหมือนกับข้างหน้าของคุณเนี่ยมีกับระเบิดอยู่นะคะเป็นสนามระเบิดเนาะมีระเบิดทั้งหมดอยู่บนสนามเนี้ย20 ลูกนะคะเป้าหมายของคุณเนี่ยคือความสำเร็จเนี่ยคุณจะต้องวิ่งข้ามไอ้จุดที่มันมี20 ลูกตรงเนี้ยวิ่งไปอยู่ฝั่งนั้นให้ได้นะวิ่งไปอยู่ฝั่งนั้นให้ได้นะคะถ้าเกิดไปถึงฝั่งนั้นได้เนี่ยคือประสบความสำเร็จในธุรกิจนะคะดังนั้นเนี่ยก่อนที่คุณจะเริ่มต้นนะคะก่อนที่คุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรของคุณก็ตามแต่นะคำแนะนำของเพอคือวันนี้นะคะอย่างแรกก่อนเลยคือให้คุณเนี่ยไปเรียนรู้ไปเรียนรัดกับคนที่ประสบความสำเร็จก่อน นะไปเรียนรู้ไปเรียนรัดกับคนที่ประสบความสำเร็จก่อนนะคะว่าเขาทำยังไงเขาทำอะไรเขาทำยังไงเขามีความผิดพลาดมีความล้มเหลวอะไรบ้างนะคะเพื่อที่วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่เรียนรู้ปุ๊บเนี่ยแล้วคุณวิ่งพรวดไปเลยเนี่ยคุณเหยียบกับระเบิดแค่ลูกเดียวก็มันก็ตุ้มคุณก็เป็นจุนแล้วถูกไหมเละนะคะสิ้นชีพถูกไหมก็ไม่มีโอกาสเลยที่จะไปจนถึงฝั่งนั้นได้นะจริงไหมดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะเรียนรู้กับคนที่เคยเดินผ่านไปมาก่อนแล้วนะคะเคยสำเร็จเดินผ่านสนามระเบิดเนี่ยไปมาก่อนแล้วว่าเขาเนี่ยเดินไปฝั่งนั้นได้ยังไงไม่ให้เหยียบกับระเบิดนะคะซึ่งการเรียนทั้งหมดกับคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะคุณก็สามารถเอากับระเบิดออกได้นะคะจาก20ลูกเนี่ยในสนามระเบิดตรงเนี้ยมันอาจจะเหลือระเบิดอยู่แค่8ลูกนะคะหมายความว่าคุณสามารถเอาระเบิดไปทั้งหมด12ลูกเอาออกได้นะซึ่งแน่นอนว่าคุณถ้าเกิดถึงไปเรียนก็ตามเนี่ยคุณไม่สามารถหยิบระเบิดทั้งหมดเนี่ยออกจากสนามระเบิดได้จริงไหมคือมันต้องมีบางเรื่องแหละที่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องลงมือทำแต่ให้ไปเรียนรู้ก่อนนะคะเพื่อที่เอาระเบิดเนี่ยออกให้มากที่สุดนะเพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเหยียบเองเนาะเสร็จปุ๊บพอเอาออกปุ๊บนะคะเหลือ8ลูกตอนนี้เหลือน้อยละทีนี้เนี่ยก็มาสู่ขั้นตอนที่2ละคือคุณต้องเริ่มเข้าไปลงมือทำแล้วนะคะทีนี้เนี่ยขั้นตอนของการลงมือทำเนี่ยนะคะในการทำธุรกิจเนี่ยเพออยากให้คุณนะคะ เริ่มนะคะคิดใหญ่ๆแต่ว่าให้เริ่มเล็กๆนะคิดใหญ่ๆแต่ให้เริ่มเล็กๆหมายความว่าไงก็คือคิดใหญ่ๆไม่ใช่หมายความว่าเริ่มเล็กๆหมายความว่าทำเล็กๆนะหมายถึงว่าคิดใหญ่ๆคือคิดให้มันใหญ่เข้าไว้นะทำเยอะๆทำเยอะไหมคือทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เลยแต่เริ่มเล็กๆหมายความว่าให้คุณเนี่ยใช้ทุนเล็กๆนะคะยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยหลายๆครั้งนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าสมมติยกตัวอย่างแล้วกันอย่างเช่นคุณเล่นหุ้นคุณต้องการจะเล่นหุ้นนะคะคุณไปเรียนรู้เรื่องหุ้นมาเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยมันต้องทำอย่างนี้งี้งี้งี้นะคะ คุณร้อนวิชามากสุดเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณคิดใหญ่ละถูกไหมทีนี้ถ้าเกิดเราเริ่มใหญ่ร้อนวิชาใช่แน่ๆที่อาจารย์แนะนำมามันใช่แน่ๆนะแล้วคุณเนี่ยเอาเงินทั้งหมดที่คุณมีเนี่ยเทหมดหน้าตักเลยมี10ล้านทุ่ม10ล้านมี100ล้านทุ่ม100ล้านสุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่า มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดสุดท้ายแล้วเป็นไงคะ100ล้านหายหมด ถูกไหมดังนั้นวันนี้นะคะ คิดใหญ่ๆทำเยอะๆนะทำการบ้านเยอะแต่ว่าเริ่มต้นเล็กๆนะคะเพราะว่าช่วงแรกที่คุณเริ่มเข้าไปทำเนี่ยมันเป็นช่วงที่ฝึกฝนก่อนคุณจำเป็นต้องมีประสบการณ์นะคะอย่างเช่นวันนี้เนี่ยอีกตัวอย่างหนึ่งทำธุรกิจนะทำธุรกิจอยากทำแฟรนไชส์อยากจะเปิดร้านอาหารหลายๆสาขานะคะพอไปเรียนทำอาหารปุ๊บโอ้โหได้สูตรอาหารที่อร่อยที่สุดมาละนะแล้วคุณแบบเปิดตู้มเลย10ที่นะคะคิดว่าโตแน่ๆเปิดตู้ม10ที่เสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าพอวางระบบไม่ดีปุ๊บเนี่ยนะกลายเป็นว่า10ล้านเนี่ยมันพังพร้อมๆกันซึ่งเพอเชื่อว่าเวลาที่เราเริ่มต้นทำเพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยแน่นอนมันต้องเจอปัญหาอยู่แล้วอาจจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ นะคะแต่ยังไงก็ต้องเจออยู่แล้วนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณคิดใหญ่ๆทำการบ้านเยอะๆนะแล้วเริ่มต้นเล็กๆเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับโอเค8ระเบิด8ลูกที่เหลือนะคะคุณก็เหมือนกับคุณเนี่ยเอาหินโยนไปให้มันระเบิดตุ้มขึ้นมานะคะซึ่งถามว่ามันระเบิดตุ้มปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้แรงขนาดนั้นใส่คุณถูกไหมอย่างน้อยมันระเบิดตุ้มปุ๊บเนี่ยคุณก็แค่ถลอกแล้วเลือดไหลออกเล็กๆถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บนะคะแต่ว่าคุณก็ยังมีชีวิตที่จะเดินไปจนถึงความสำเร็จจนถึงปลายทางคุณได้จริงไหมแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณคิดใหญ่ๆปุ๊บ คุณเริ่มใหญ่ๆไปเลยนะพอเริ่มใหญ่ๆปุ๊บเนี่ยแล้วมันเจอความผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยคือคุณเดินเหยียบกับระเบิดเต็มๆเนี่ยมันตุ้มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณเละเป็นจุนเลยถูกไหมมันสิ้นชีพเลยถูกไหมคะคือไม่มีโอกาสจะเดินไปถึงความสำเร็จละจริงไหมดังนั้นนะคะวันนี้นะคะฝากไว้ คิดใหญ่ๆนะทำเยอะๆทำกันได้เยอะแต่ว่าเริ่มต้นเล็กๆก่อนเพื่อให้ระหว่างทางเนี่ยคุณสามารถที่จะปรับแต่งแก้ไขมันได้นะคะจนกระทั่งคุณมีประสบการณ์มากพอปุ๊บเนี่ย คุณจัดเต็มเลยอยากทุ่มเมื่อไหร่ทุ่มเลยเมื่อคุณมีประสบการณ์และมั่นใจเต็มที่แล้วสำหรับเรื่องที่พอจะแชร์ในวันพุธนี้นะคะก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะคะก็คุณนะคะถ้าเกิดไม่รู้ว่าคุณเห็นด้วยกับสิ่งที่เพอพูดหรือเปล่านะคะถ้าเกิดเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยลองแสดงความคิดเห็นด้านล่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเพออ่านทุกความคิดเห็นอยู่แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราคุยกันเนาะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกันในวันพุธหน้าค่ะสวัสดีค่ะ